ผมชอบซ่อมชอบประดิษฐ์โดยเฉพาะอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับไฟฟ้า เพราะผมฝันอยากเป็นวิศวกรนะ ซึ่งมันเกิดจากความสงสัยและอยากรู้ของผมตอนที่เห็นหลอดไฟมันเสียมันกระพริบ และก็พยายามหาคำตอบด้วยการหาความรู้จากหนังสือบ้าง ผู้ใหญ่บ้างว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงและเพราะอะไร
คือเขาจะสนใจเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วทีนี้เขาจะแบบสนใจมากเขาก็ชอบหาสายไฟอะไรประมาณนี้แหละหาเชือกหาอะไรมาต่อโดยที่ไม่เสียบปลั๊กก่อน เขาก็บอกว่าผมอยากรู้จังเลยไฟมันอยู่ตรงไหนของหิ่งห้อยตัวนั้น เขาก็ไปจับมาใส่มุ้ง ชอบไปหาหนังสือที่มันเป็นไฟฟ้ามาให้อ่านกอไก่ก็ไม่อ่านหนังสือกอไก่มันไม่เห็นมีรูปไฟฟ้าเลยครับกอไก่ก็ต้องมีพัดลมขอไข่ก็ต้องมีตู้เย็นมีอะไรก็ได้ทั้ง44คำ
น่าจะรำคาญผมมาก
ยิ่งไปโรงเรียนก็ยิ่งเอากันไปใหญ่ชอบเอาไขควงไปโรงเรียนด้วย สมมติว่าของที่เสียแล้วเขาทิ้งปูซานจะเก็บหมดหม้อหุงข้าวกระติกน้ำร้อนพัดลมกล่องนมกล่องอะไรปูซานทำได้หมดซีดีเก่าๆซีดีก็ช็อตก็ครั้งหนึ่ง
ไม่แล้วผม ควันขึ้นแล้วผมกลิ่นฟุ้งแล้วผม
แต่ก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าเขาจะเล่นไฟไปสักเท่าไหร่เดี๋ยวไฟจะลัดวงจรไหมของหอเดี๋ยวก็หอเขาจะพังหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือห้ามเขาทุกอย่าง
ห้าม กลัวโดนไฟดูด
พอเป็นการห้าม ก็เหมือนกับยิ่งยุ
ไม่เชื่อ ตอนแรกผมก็ฟังนะแต่พอแม่ไม่อยู่ผมก็แอบเอามาเล่นอีกเพราะผมชอบตอนแรกก็ซ่อมสิ่งประดิษฐ์ชิ้นเล็กๆซึ่งก็มีทั้งสำเร็จและไม่สำเร็จและผมก็พยายามหาความรู้เพิ่มเติมจนได้มารู้จักกับกลุ่มเมเกอร์ ผมได้มีโอกาสไปเที่ยวงานบางกอกมินิมาร์เก็ตแฟร์ที่ Chevron ร่วมกับสวทช.จัดขึ้น ทำให้ผมรู้จักพี่ๆที่สนใจคล้ายๆกันและทำให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประดิษฐ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและซ่อมของใช้ต่างๆได้
เขารับซ่อมคอมพิวเตอร์มีปัญหาเรื่องระบบโทรศัพท์ไปเดินไฟในอาคารอย่างเงี้ยซ่อมลำโพงให้ภารโรงได้ซ่อมปั๊มน้ำ ซ่อมไมโครโฟนให้คุณครู
ครูก็เริ่มไว้วางใจก็เริ่มให้ไปทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ส่วนตัวหรือว่าคอมพิวเตอร์ในห้องเรียนแล้วเชื่อมต่อโปรเจคเตอร์ IP address พวกนี้ครับผมแล้วก็เปิดคอมก่อนเวลาเข้าเรียน
เขาทำด้วยตัวเขาเองอ่ะคือเขาทุกอย่างอ่ะเขาได้กับตัวเขาเองเลยอ่ะผมมีตังค์แล้วผมมีรายได้จากการซ่อมของให้พี่เขาที่หอพัก
ทุกวันนี้เวลาเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหรืออยากได้อะไร ผมก็จะพยายามประดิษฐ์มันขึ้นมาหรือซ่อมมันขึ้นมาใช้เองครับทำให้ประหยัดเงินพ่อแม่ได้อีกเยอะเลยครับผม
โครงการ Chevron Enjoy Science มุ่งพัฒนาการเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ให้กับเด็กไทย แล้ววิทยาศาสตร์ก็ไม่น่าเบื่ออีกต่อไป